วันครับขณะนี้อยู่ในสายสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
เมื่อวานนี้ท่านทูตสหรัฐไปโรงเรียนไหม
โอ้ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองครับ
โอ้ครับผม
ตรงนี้อุเทนพัฒนาเปิดประตูบ้านเต็มที่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาอุเทนพัฒนาเต็มที่เลยและเชื่อว่าปีนี้นะการรับนักเรียนนะครับเข้าเรียนชั้นม.1 และก็ม.4 ก็ดีนะครับท่านผู้ปกครองมาติดต่ออยากจะได้ให้เป็นขึ้นชื่อว่าเป็นโรงเรียนดังส่วนหนึ่งของสายเหนือนะท่านพร้อมพันธ์นะ ก็มาฟังข่าวเมื่อวานนี้กันแล้วกันนะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ทาง ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้ความเมตตาไปเยี่ยมเยียนลูกหลานนะครับนักเรียนและก็คณะครูอาจารย์ที่โรงเรียนอุเทนพัฒนานะครับก็เมื่อวานนี้ครับเวลาประมาณสัก 11:30 น.นะครับท่านเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยครับนางคิตตี้เคนนี่นะครับพร้อมกับคณะก็ได้เดินทางมาเป็นการส่วนตัวนะครับที่จังหวัดนครพนมนะครับเพื่อที่มาร่วมกิจกรรมต่างๆส่วนก็ตัดมาที่อุเทนพัฒนาก็แล้วกันนะครับเนื่องจากว่าทางอุเทนพัฒนานั้น ก็มีอาสาสมัครจากอเมริกันครับหน่วยสันติภาพและก็โดยการนำของมิสเตอร์คายนะครับก็ได้มีการจัดอบรมค่ายสุขภาพนะครับLove Your Body Empower the Mind นะครับก็คือการให้พลังกับร่างกายและจิตใจนะครับก็มีอาสาสมัครอเมริกันประมาณ7ท่านนะครับก็มา ให้มาเป็นวิทยากรอบรมลูกหลานนักเรียนโรงเรียนอุเทนพัฒนาประมาณ100คนนะครับก็ใช้เวลาอบรมช่วงวันที่7ถึงวันที่9มีนาคมนะครับเมื่อวานนี้นะครับท่านเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยครับท่านคิสซี่เคนนี่ก็ได้เดินทางมาเยี่ยมเยียนลูกหลานและมาร่วมประกอบอาหารเที่ยงร่วมกับนักเรียนที่เข้าค่ายนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับท่านก็ให้ความเป็นกันเองกับลูกๆทุกคนนะครับด้วยการรับประทานอาหารร่วมกันเมื่อวานนี้อาหารเที่ยงที่ทางท่านทูตคิตตี้เคนนี่นะครับได้รับประทานก็คือผัดกะเพราไข่ดาวนะครับโดยผัดร่วมกับนักเรียนและก็นั่งรับประทานอาหารร่วมกับนักเรียนเป็นกันเองที่สุดนะครับพร้อมกับอาสาสมัครนะครับเมื่อวานนี้ท่านนายกคฑาเทพวดีสื่อศักดิ์พร้อมกับทีมงานองค์การบริหารส่วนตำบลโนนตาลพร้อมคณะนะครับก็มาให้การต้อนรับท่านคิตตี้เคนดี้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าที่มาที่ไปก็เนื่องจากว่ามิสเตอร์คายพร้อมกับอาสาสมัครอเมริกันนะครับก็มาประจำอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลโนนตาลกับท่านคฑาเทพแล้วก็จัดโครงการนี้ขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของความประทับใจและอบอุ่นใจนะครับที่ทางผู้ใหญ่ให้ความเมตตากับทาง พี่น้องชาวอำเภอท่าอุเทนนะครับเรื่องนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์เมื่อวานนี้อย่างเช่นท่านผู้กำกับชูศักดิ์ถาวรพจน์นะครับก็อำนวยความสะดวกในเรื่องของรถนำขบวนร่วมกับสถานีตำรวจภูธรนครพนมนะครับเมื่อวานนี้อบอุ่นใจครับท่านชัยยัตสายทินก็ได้ไปดูความเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยขอกราบขอบพระคุณนะครับในเรื่องของการศึกษาบ้างนะครับตอนนี้นะครับข่าวเรื่องของ การร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะครับในเรื่องของการซื้อสื่ออุปกรณ์แท็บเล็ตก็ดีหรือการที่จะให้คุณครูชาวต่างชาติก็คือประเทศจีนนะครับได้มาเป็นครูสอนอยู่ที่ ในประเทศไทยนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับศาสตราจารย์ดร.สุชาติธาดาธำรงเวชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็ได้หารือกับท่านห่าวผิงนะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการของสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับเกี่ยวกับความตกลงในการส่งเสริมในการเรียนการสอนภาษาอังกฤษในประเทศไทยนะครับโดยได้บอกว่าจีนได้ให้การสนับสนุนในการเรียนการสอนภาษาจีนในประเทศไทยตามข้อตกลงฉบับเก่ากับฮันปั้นนะครับโดยมีการส่งครูอาสาจีน ครูอาสาจากจีนนะครับเข้ามาประเทศไทยประมาณ 1,250 คนนะครับแต่ขณะนี้ไทยก็มีการขยายตัวในเรื่องของการเรียนการสอนภาษาจีนมากขึ้นก็ทำให้จำนวนครูอาสาสมัครไม่เพียงพอกับความต้องการนะครับทางกระทรวงศึกษาธิการก็จึงได้ร้องขอเพิ่มจำนวนครูอาสานะครับส่งมาเป็น หมื่นคนนะครับเพราะทราบว่านั้นจีนมีแผนส่งครูอาสาไปทั่วอาเซียเอเชียนะครับ เพิ่มเป็น 100,000 คนนะครับในอีก5ปีข้างหน้านะครับเพราะนั้นในอีก5ปีข้างหน้านี้เราก็จะเห็นว่า ครูจากประเทศจีนนั้นก็จะเดินทางเข้ามาสู่ประเทศไทยนะครับนอกจากนั้นทางประเทศจีนก็จะมีการตั้งศูนย์ศึกษาสำหรับภาษาการเรียนการสอนภาษาต่างๆในประเทศจีนนะครับอีก200แห่งนะครับรวมทั้งศูนย์ศึกษาไทยศูนย์ไทยศึกษาวันนี้ทำไมกลับไปกลับมาศูนย์ไทยศึกษานะครับก็จะไปตั้งอยู่ที่ประเทศจีนด้วยเพราะนั้นก็เตรียมตัวกันแล้วกันนะสำหรับลูกๆหลานๆในการที่จะต้องเรียนภาษาเพิ่มเติมเพื่อรองรับในปี 2558 นี้นะครับเราก็จะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนนะครับก็นอกจากภาษาไทยที่เราใช้แล้วภาษาอังกฤษก็ดีภาษาจีนก็ดีนะครับซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะก้าวเข้าสู่อาเซียนด้วยความมั่นคงนะครับเรื่องของแท็บเล็ตเป็นอย่างไรบ้างนะครับหลังจากที่ทางรัฐบาลก็ได้มีข้อตกลงนะครับซื้อแท็บเล็ตนะครับเพื่อ มอบให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ในปี 2555 นะครับและขณะเดียวกันก็จะขยายการจัดสรรให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ด้วยนะครับก็มีการประสานงานซื้อแท็บเล็ตจากประเทศจีนนะครับในส่วนหนึ่งนะครับในขณะเดียวกันครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับท่านสุชาติธาดาธำรงเวชนะครับก็บอกว่า ก็อยากจะให้เอกชนหรือผู้ปกครองนะครับมีส่วนร่วมในการที่จะบริจาคแท็บเล็ตให้กับลูกหลานได้เรียนหนังสือนะครับเพราะมีบริษัทห้างร้านต่างๆหรือเอกชนผู้ปกครองนะครับมีความประสงค์ที่อยากจะ บริจาคแท็บเล็ตให้กับลูกหลานแต่ก็ไม่รู้จะไปทำอย่างไรนะครับตอนนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการก็เปิดโอกาสนะครับให้เอกชนหรือผู้ปกครองนะครับท่านอยากจะบริจาคแท็บเล็ตให้กับโรงเรียนนะครับก็สามารถทำได้นะครับซึ่งขณะนี้ทางท่านรัฐมนตรีก็บอกว่ากำลังพิจารณา ระเบียบหรือกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับที่จะให้ผู้บริจาคแท็บเล็ตนะครับไปลดหย่อนภาษีได้2เท่าและก็จะเป็นการจูงใจในการเข้ามาบริจาคเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่อยากจะมีเงินมีทองแล้วไม่รู้จะใช้อย่างไรนะชาตินี้10ชาติก็ไม่หมดนะครับอยากจะช่วยเหลือสนับสนุนทางการศึกษาก็ดีทางศาสนาก็ดีนะครับก็ลองดูกันแล้วกันนะครับบริจาคไปแล้วนะครับก็สามารถลดหย่อนภาษีได้ในขณะเดียวกันก็จะได้เป็นการสะสมบุญบารมีในเรื่องของสติปัญญาในการบริจาคทรัพย์เหล่านี้ให้กับเรื่องของการศึกษาด้วยนะครับเรื่องต่อไปครับเมื่อวันที่7เดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับสมพงษ์อุมวันก็มีโอกาสได้ไปที่อำเภอโพนสวรรค์นะครับไปทำไมไปร่วมงานนะครับในการเทพระธาตุโพนสวรรค์ร่วมกับท่านผู้อำนวยการยงยุทธสายคงและทีมงานผู้บริหารในสพมเขต 22 นะครับเนื่องในวันมาฆบูชาก็ร่วมกันสร้างพระธาตุนะครับ <coughs> ซึ่งงานนี้ ท่านผู้อำนวยการสมพงษ์ฤทธิชิตครับผู้อำนวยการโรงเรียนโพนสวรรค์ราชพัฒนาพร้อมคณะครูอาจารย์ก็ได้เชิญชวนพี่น้องนะครับทั่วทุกสารทิศในอำเภอโพนสวรรค์และใกล้เคียงนะครับเป็นสายบุญโยงใยมานะครับซึ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจมากครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับเนื่องจากว่าได้เห็นพี่น้องมาร่วมสายบุญตั้งแต่เช้านะครับมาร่วมแรงร่วม ใจในการที่เทพระธาตุโพนสวรรค์นะครับโดยไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็เริ่มตั้งแต่เวลา 9:09 น.แล้วก็เสร็จสิ้นประมาณ 16 นาฬิกานะครับก็แรงงานทุกแรงงานใช้ จากพี่น้องประชาชนร่วมกันแรงใจในการสร้างพระธาตุโพนสวรรค์นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ยังนึกอยู่นะครับว่าถ้าชาวนครพนมทุกๆคนร่วมกันนะครับไม่มีเวลาที่จะไปร่วมแต่สะสมบุญบารมีด้วยการบริจาคทรัพย์คนละ100 บาทหรือ10 บาท20 บาทนะครับในการสร้างพระธาตุก็จะเป็นกุศลอย่างยิ่งอย่างเช่นท่านบริการยงยุทธสายคงนี้นะครับก็ตั้งใจไว้มั่นแล้วนะครับในวันที่5 เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2555 ก็จะนำชาวมัธยมศึกษานะครับร่วมตั้งกฐินสามัคคีในการที่จะไปทอดกฐินเพื่อสร้างพระธาตุที่โพนสวรรค์เพราะนั้นพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆนะครับหน่วยงานราชการต่างๆก็ลองดูนะครับเพื่อที่จะได้สร้างพระธาตุร่วมกันนะครับ มาวันนั้นก็มีโอกาสได้พบกับท่านผู้ในการดำรงชัยสนนะครับอดีตผู้ในการโรงเรียนบ้านโพนจานนะครับบอกว่าในวันที่ 15 มีนาคม 2555 ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับคณะครูอาจารย์และนักเรียนตลอดจนคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านโพนจานนะครับนำโดยท่านผู้ในการประวิตรจันทาพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนในอำเภอโพนสวรรค์นะครับก็จะทำพิธีแห่โล่พระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับแต่โล่นี้เป็นโล่ยังไงโล่โครงการคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติยอดเยี่ยมระดับประเทศนะครับซึ่งเป็นฝีมือการดำเนินงานและอาจารย์ที่ปรึกษาครับคุณครูรุ่งเรืองราชมณีนะครับก็ชนะเลิศมาแล้วก็จะเป็นการเริ่มแห่ให้พี่น้องชาวอำเภอโพนสวรรค์นะครับและองค์กรหน่วยงานต่างๆนะครับได้ชื่นชมความสามารถของลูกหลานจากโรงเรียนโพนจานนะครับจะเริ่มแห่เวลา 8:09 น.นะครับในวันพฤหัสบดีที่ 15 มีนาคมก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับได้ชื่นชมความสามารถของ คณะครูอาจารย์และนักเรียนโรงเรียนโพนจานนะครับอำเภอโพนสวรรค์ท่านผู้อำนวยการคำตาราชมณีท่านผู้อำนวยการสถาพรนะก็เป็นผู้ที่สนับสนุนเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับพูดถึงพุทธศาสนาแล้วนะครับในวันที่ 12 มีนาคม 2555 ตรงกับวันจันทร์นะครับทางท่านผู้อำนวยการชวนชัยภูดิทิศผู้อำนวยการโรงเรียนสามผงวิทยาคมนะครับก็ได้ร่วมกับคณะครูอาจารย์และก็ผู้บริหารสถานศึกษาในโรงเรียนในเขตพื้นที่นะครับเช่นโรงเรียนสามผงวิทยาคมโรงเรียนบ้านดงน้อยโรงเรียนบ้านศรีเวินชัยโรงเรียนบ้านปากยามโรงเรียนชุมชนสามผงโรงเรียนบ้านแคโรงเรียนบ้านนาหนองหวายโรงเรียนบ้าน ดงหนองบัวโรงเรียนบ้านขาและโรงเรียนบ้านขามเปี้ยนะครับก็จะร่วมกันจัดทำบุญนะครับในการสวดพระอภิธรรมนะครับบำเพ็ญกุศลสัตตมวันครั้งที่สองนะครับให้กับหลวงปู่คำพันธ์จันทูปโมหรือพระจันโทปมาจารย์นะครับที่วัดศรีวิชัยตำบลสามผงอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับในวันจันทร์ที่ 12 มีนาคมก็ขอเชิญศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนนะครับร่วมฟังสวดพระอภิธรรมในครั้งนี้โดยมีชวนชัยภูริทิศนะครับเป็นเจ้าภาพหลักพร้อมกับผู้บริหารทั้ง 7-8 โรงที่ว่าไปทั้งหมดนะครับปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันครับวันนี้นะครับคุณพ่อ บุญโฮมและคุณแม่ประสานกิติศรีวรพันธ์ร่วมกับคุณครูมาลินีวรรณวงศ์นะครับคุณครูโรงเรียนอุเทนพัฒนาก็จะทำบุญขึ้นบ้านใหม่และก็อุทิศส่วนกุศลให้กับคุณครูกฤษณะวรรณวงศ์นะครับที่บ้านเลขที่ 26 ครับ 14 หมู่ที่ 3 ตำบลท่าอุเทน <coughs> อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับเย็นนี้ก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์และก็วันพรุ่งนี้ก็จะถวายกองบุญนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านที่เคารพรักร่วมทำบุญโดยพร้อมเพรียงกันครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ในการอภิชา